สวัสดีครับเจ๊เงานะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักตัวท็อปนะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย KOMATSU มาให้นักไม่ชมกันนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักขนาด 1.2 คิวนะและก็ชื่อรุ่นของเขาเนี่ยจะเป็น KOMATSU นะฮะ WA 100 รุ่น 8 นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะลูกค้าครับนี่เป็นรุ่น 8 นะฮะตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุดนะฮะและก็สเปคของเขาเนี่ยมาค่อนข้างดีมากๆนะฮะเริ่มจากสเปคแขนของเขาก่อนเลยตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปคแขนยาวพิเศษนะครับลูกค้าครับนี่สเปคแขนยาวพิเศษเดิมๆจากโรงงานนะฮะซึ่งถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบความสูงนะฮะลูกค้าครับเวลายกขึ้นสูงสุดกับตัวแขนธรรมดาเนี่ยเขาจะสามารถยกได้สูงกว่ารถปกติเนี่ยประมาณ 30-40 เซนได้เลยนะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปตักขึ้นคอกสูงนะลูกค้าครับบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ไม่หนำซ้ำบุ้งกี่ของเขาเนี่ยขยายออกมาใหญ่ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับลูกค้าครับนี่ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยน่าจะต้องมีเกือบประมาณแบบเกือบ2 คิวได้นะฮะคิวปลายๆได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ก็เรียกได้ว่าดีมากๆนะฮะบุ้งกี่ใหญ่แล้วแขนยาวแล้วแล้วก็ไม่หนำซ้ำเป็นสเปคยางตันด้วยนะครับลูกค้าครับสเปคยางตันนะใช้งานกันได้ยาวๆเลยใช้จนกว่ายางเนี่ยจะหมดเกือบติดคิวได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ 6-7 ปีเนี่ยมีแน่นะฮะตัวนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็รุ่นใหม่นะฮะแน่นอนรูปทรง body ก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะก็จะมีความบึกนะฮะมีความหล่อมีความเท่ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดจะให้เทียบตัวนี้เนี่ยกับรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยนะลูกค้าครับเขาจะใหม่กว่ารถศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีก2รุ่นนะฮะเพราะว่าที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยขายรุ่นใหม่สุดอยู่แค่รุ่น6เท่านั้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น8นะฮะแน่นอน7มา8นะฮะใหม่กว่ารถศูนย์2รุ่นนะครับลูกค้าครับนี่หล่อๆสวยๆเลยนะฮะกล้องหลังมีติดมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็พัดลมด้านหลังเนี่ยแน่นอนจะใช้เป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบหมุนออโต้นะฮะตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูเครื่องยนต์กันในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะวางหล่อๆนี้เลยแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็น KOMATSU 4D95L นั่นเองนะครับนี่โอเคดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ นะฮะสภาพเครื่องนะฮะสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่ WA100 ตีตาด้านข้างแบบนี้เลยนะครับนี่สวยมากสวยมากนะฮะอ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับอันนี้เป็นฝั่งเทอร์โบของเขานะลูกค้าครับนี่ชึบนะครับ เงาแวบนะฮะ นี่ สวยนะครับเนื้อเหล็กนี่เงาเงาเงินเงินเลยนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่ต้องห่วงตัวนี้ไม่มีนะฮะนี่แล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีมากเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยมากสวยมากนะฮะนี่เนื้อตรงเนื้อตัวนะฮะสวยไม่มีผุนะครับลูกค้าครับ โอเคเดี๋ยวดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์ตัวนี้นะฮะเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะฮะเริ่มมาตั้งแต่รุ่น 5 แล้วล่ะตัวนี้นะฮะก็จะใช้งานเป็นแบบเดิมนะฮะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะฮะหรือว่าเกียร์ hydrostatic แบบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานก็บอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ สวยๆนะฮะบอกเลย นะฮะสภาพเกียร์นะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับนี่เนียนกริบสายเสริงนะฮะสวยไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับตัวนี้นะครับอ่ะขึ้นไปด้านบนกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลองขับ test กันนะครับเชฟนี่นะฮะสภาพหน้าตาภายในนะครับสวยแบบนี้เลยเบาะตีโลโก้สวยๆแบบนี้เลยด้านหลังสวยนะฮะไม่มีผุนะครับลูกค้าครับนี่หน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายนะฮะตัวนี้นะครับนี่กล้องหลังขึ้นชัดแจ๋วอย่างนี้เลยนะครับนี่ safety จัดเต็มนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแอร์นะฮะการทำความเย็นของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนมาเย็นพร้อมลุยเลยนะครับนี่พร้อมใช้นะฮะลุยบ้านเราได้สบายๆนะครับนี่ control เป็น control เดียวตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับขึ้นนะฮะลงซ้ายขวาจะเป็นคว่ำหงายแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับนี่นะฮะนิ่มๆนะฮะปั๊มนี่ไม่ต้องลองอะไรเยอะนะฮะแรงดีเหลือๆอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับนี่นะฮะจังหวะการยกแขนนะครับบอกได้เลยว่าปื๊ดปาร์ตนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้วยความที่เป็นแขนสูงนะฮะยกเลยหลังคาไปเลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะพร้อมลุยนะฮะปั๊มแรงพร้อมใช้นะฮะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์อย่างที่บอกเป็นรุ่นใหม่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะลูกค้าครับการใช้งานก็ง่ายมากๆนะฮะเวลาจะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็แค่ผลักไปนะฮะด้านหน้าแค่นี้เลยนะฮะเวลาถอยหลังก็ดึงถอยหลังแค่นี้นะฮะแล้วก็พวกนี้เนี่ยระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque รุ่นเก่าๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วเนี่ยลูกค้าครับถ้าเรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งรถจะไม่ไหลนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับนี่นะฮะเหยียบไปเลยนะฮะแล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับนี่สังเกตว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะเนี่ยเวลาเหยียบคันเร่งไปปุ๊บเดินหน้าใช่ไหมฮะแล้วเวลาผ่อนคันเร่งเขาจะเบรกเองแบบนี้นะครับนี่ซึ่งอันนี้เป็นระบบของเขานะไม่ใช่เบรกติดนะลูกค้าครับเป็นระบบของเขาซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดขับใช้งานกันชินแล้วเนี่ยเวลาเราขับทั้งวันเนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยเพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราใช้งานขาของเราเนี่ยแค่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับเบรกนี่เราไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ เวลาเราผ่อนคันเร่งปุ๊บเราก็ยกนะฮะขึ้นแล้วเขาก็จะเบรกเองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องความแรงนะฮะความไวในการทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะพวกนี้นะครับแรงนะฮะเกียร์แรงเกียร์ไวนะครับคือเหยียบไปเนี่ยลูกค้าแทบไม่ต้องรอรอบเลยนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะฮะพวกนี้นะครับแล้วก็เรื่องความนิ่มนะฮะความคล่องตัวของเขาเนี่ยก็เป็นของขึ้นชื่อเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยนะฮะนิ่มนะฮะคล่องตัวนะฮะ พวกนี้นะครับเนี่ยทำงานแบบว่าถ้าเกิดท่านใดที่กำลังหารถรุ่นใหม่นะฮะไซส์เล็กนะฮะทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะปืดปาร์ตขับมือเดียวสบายๆนะครับนี่นะฮะพร้อมบวกพร้อมลุยนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายใน แล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว WA 100รุ่น8คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะฮะ WA 100 รุ่น 8 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับและก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะฮะตามสายตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสภาพเนี่ยสวยเนี้ยบเยอะมากนะแล้วก็พวกเครื่องปั๊มเกียร์นะของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้นะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยสภาพแบบนี้นะฮะล้านกลางเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว KOMATSU WA 100 รุ่น 8 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ